สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บิ๊กนัด สตอรี่ นะครับจะพาเพื่อนๆไปเข้าป่า เราจะไปที่ไหนกัน เราพร้อมเดินทางกันหรือยัง เราไปกันเลยครับ ครับนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปกันนะครับ เราจะใช้เวลาทั้งหมด สามสิบสอง นาทีในการที่เราจะเดินทางเข้าไปในป่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันนะฮะ ครับเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ที่บางพระเรือห้วยท่าไทร ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีของเรานี่เองนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับก็ มาถึงแล้วนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับก็จะมีป่าไม้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับมีป่าไม้นานาพันธุ์ นะครับส่วนที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยนะฮะก็จะเป็น ร้าน กาแฟนะครับแล้วก็มีพวกชาพวกขนมปังพวกเค้กต่างๆนะครับนี่ก็คือรายละเอียด นะครับ ของร้านกาแฟที่อยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ รายละเอียดว่าแต่ละจุดแต่ละจุดว่าจะไปที่ไหนบ้างนะฮะก็อ่านตามป้ายเอาละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มาก็ไม่รู้จักก็สามารถสอบถาม คนที่อยู่ละแวกนั้นได้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็มีเยอะแยะนะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ เราก็ลองเดินเข้าไปนะครับ ก็จะเห็น ร้านค้า สองสาม ร้านนะครับตั้งเรียงรายอยู่ด้านข้าง นะครับ ใครที่อยากกินกะละแม ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มี เฟรนช์ฟรายด้วย นะครับก็หาซื้อทานกันได้เลยนะฮะ กินควบคู่กับกาแฟ ครับนี่ก็จะเป็นพวกซุ้มต่างๆสำหรับทำไว้ให้พวกเรานั่งกันนะฮะใครที่สั่งกาแฟพวกเค้กต่างๆก็สามารถมานั่งในซุ้ม นะครับทานในซุ้มได้นะครับ ตามบรรยากาศสถานที่ต่างๆที่เขาจัดไว้ให้นะฮะก็ตามจุดต่างๆเลยแล้วกัน นะครับใครชอบตรงไหนก็เลือกเอานะครับใครชอบนั่งในป่า ลึกๆก็ไปนั่งซุ้มที่อยู่ในป่านะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปในส่วนของลำธารเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราจะหาที่นั่งใกล้ๆลำธารนะครับ จะได้เย็นสดชื่น ครับวันนี้ก็ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะฮะ ใจจริงก็อยากจะเล่นน้ำกับเด็กๆนะ แต่ก็ ไม่ดีกว่านะฮะไม่ได้เตรียมชุดอะไรมานะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปนะฮะที่คนมานั่ง แช่เท้ากินกาแฟกัน ตามลำธารนะฮะ ให้ดูรอบๆเอาแล้วกันนะฮะ แหมเล่นน้ำกัน มันร้อนนะนะเข้าใจอยู่ <laughs> สำหรับเด็กๆนะฮะ พาครอบครัวมาได้นะครับ มาเที่ยวกัน ไม่ไกลนะอยู่ชลบุรีของเรานี่เองนะบางพระ นะครับ ก็สำหรับที่นั่งของเรานะฮะเราตั้งใจว่าจะนั่งใน ในลำธารกัน มันเต็มนะฮะไม่ ไม่ว่างเลย ก็ ใกล้ๆลำธารแล้วกันนะครับติดป่าไผ่ก็ ร่มรื่นดี นะครับร่มรื่นดีพาเด็กๆมาเที่ยวนะฮะมากินกาแฟในป่า นะครับก็ดูเอาเอาแล้วกันนะฮะบรรยากาศรอบๆนะฮะก็ ถึงลงลำธารไม่ได้ก็นั่งอยู่ข้างๆลำธารนี่แหละนะฮะก็มีเก้าอี้ นะครับส่วน ที่ เราอยากจะย้ายลงไปข้างล่างก็สามารถย้ายได้นะฮะ
อดยิ้มให้พ่อหน่อยยิ้ม
มาทำอะไรวันนี้
มากินเค้กกลางป่า
มากินเค้ก
กินที่ไหน
กลางป่า
กลางป่า
กลางป่าจริง
ครีม อย่าให้มันร้อน เป็นไอติมช็อกโกแลตแผ่นกัน ช็อกโกแลตแท้ ฮะ
คุยกับกล้องเนี่ย
ไอติมแผ่น
โชว์โชว์โชว์ไอติม
มันบังป้ายบังนะ
ไอติมแผ่น ไอติมแผ่นแท้ครับ
อ่ะใกล้
ไอติมแผ่นแท้
ๆอ๋อ
อืม
ไอติมแบบนี้ เขาเรียกว่าเอออะไรไอติมโบราณ
<laughs>
มากินมา
โบราณช็อกโกแลตแผ่นแท้
ปังปังโบราณ
มากินในในป่าใช่ไหม
กินไอติมอร่อยไหมลูก อร่อยกว่ากินอยู่บ้านไหม
บ้านไม่มี
อยู่บ้านไม่มี ไม่มีขายอุ้ย พี่อยากกินด้วย
มากินในป่า นะครับก็อยู่บ้านไม่ยอมกินมากินในป่าเอาลองดูซิจะเป็นยังไง จะโอเคจริงวะ มาก็ ลองมาดูนะครับมาดู บรรยากาศมันก็ร่มรื่นดี
ลมลื่นแต่มดขึ้น
มดเยอะมดเยอะมากเลย แต่บรรยากาศก็ได้อยู่
และแถมมีมดแดงด้วย
นะครับแต่ว่าที่นั่งเล่นในน้ำอ่ะ
มดแดงปะทะมด
เต็มคนเยอะ
มันเต็มคนเยอะ
เนาะ
ครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะฮะสำหรับทริปเข้าป่ากินกาแฟกัน นะครับวันนี้นะฮะก็คงจะขอ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตาม บิ๊กนัด สตอรี่ นะฮะก็ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ บิ๊กนัด สตอรี่ ด้วยนะฮะสำหรับคลิป ต่อไปว่าเราจะทำอะไรนะครับฝากกดติดตามนะแล้วให้เป็นกำลังใจสำหรับ บิ๊กนัด สตอรี่ ด้วยนะครับ